ได้เลยเพราะว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์
ผ้าไหม
โทรศัพท์ได้ตลอด
ทอยกดอก สีแปลกๆถ้าเป็นภาษาช่างด้วยกัน
ใช่ เออมันเป็นคลิปตัวอย่างวิดีโอเฉยๆ
เขาเรียกว่าสีเน่า คือมันแตกออกจากสีโทนสีหลัก
เพราะฉะนั้นเขาต้องขึ้น ไลฟ์
แดงเหลืองเขียวอะไรพวกนี้
ตัวโทรมาพี่ไม่รับไงแต่เขียนเลขไว้
ชมพู อันนี้ก็แตกออกมา เป็นสีที่ย้อมจากคลั่งจะเป็นสีนี้
โอนมาเลยจะได้ฟัง
แต่อันนี้ไม่ได้ย้อมจากคลั่ง
เช็คของ
ย้อมจากสีธรรมชาติแล้วก็
คนรู้อ่ะ
ใช้เทคนิค
ตอนนี้เขาจะโทรได้เลยไง
ในการ ลดเพิ่มสีให้แก่อ่อนของชมพูเป็นสีนี้เหยาะดำหรือเหยาะอะไรสักอย่างหนึ่ง
จดปุ๊บโทรปั๊บเลย โอเคแต่หนูซื้อเฉยๆอยู่จ้ะจ้า
นะครับ สีดำดูสิครับ ลายอะไรเนี่ยลุงชัย ผ้า ชุดนี้ทั้งสามผืนในคลิปนี้จะไม่มีอีกแล้ว นะครับจะไม่มีอีกแล้ว จะมีเพียงเท่านี้ เพราะว่า ไม่ได้คบหาสมาคมกันแล้วช่างคนนี้นะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันแล้ว เป็นลายบัวสวรรค์ สี่หลา หนึ่งหลาเก้าสิบเซนเก้าสี่เก้าสี่สามสิบหกสามร้อยหกสิบเซนตัดพอหนึ่งชุด นะครับตัดพอหนึ่งชุด อ่าเต็มชุดนะครับหรือจะไปแบ่ง ก็ได้ตัดเสื้อผู้ชายก็สวย สีจะว่าสีปูนก็ใช่สีเปลือกสีเม็ดมะปรางก็ใช่ เออผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะสนถ้าถามว่าสีเม็ดมะปรางมันเป็นสีอะไรสีฝาดก็เรียก วันไหนคุณได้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 เห็นเม็ดมะปรางลองเอาผ่าดูสิครับก็คือสีนี้แหละแต่สีสีสดใสกว่านี้สีเม็ดมะปราง รุ่นผมเขาก็คุยพูดกันแบบนี้ ผมก็เลยจำอย่างนี้มาแล้วก็มาบอกมาคุยให้ฟังถ้าอีกทีหนึ่งจะจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆก็คือสีกลีบบัว นะครับสีกลีบบัวหลวงนั่นแหละครับ บัวขาวบัวแดงมี นะ บัวเขียวมี สีดอกบัว มีตั้งหลายสี ทุกวันนี้เขาผสมออกมาได้เยอะ นะครับเยอะสีนั้นก็เลย แปลกๆไปถ้าบอกสีสีสีกลีบบัว ก็ต้องไปเน้นว่าบัวอะไรดูสิครับสวยไหมครับ ใครที่สูง คนโบราณคนรุ่นก่อนผมนะเขาบอกว่าคนที่สูงถ้าใส่ใส่ลายนี้ใส่ลายตั้งลายตั้งมันจะสูงขึ้นถ้าคนที่สูงต้องใส่ลายขวาง ก็เลือกเอา อย่าไปถืออะไรมากเชื่อโบราณบางทีก็บานบุรีเหมือนกัน <laughs> นะครับก็คุยไปกระเซ้ากันไป ผืนนี้สี่หลาเก้า เก้า สี่ สามสิบหกนะ คือเก้าสิบเซนคูณสี่ นะครับคูณสี่หลาสามสิบหกก็สามร้อยหกสิบเซน ตัดได้สบายๆราคาหมายเลขล่ะลุงชัย ราคาหมายเลข เจ สองสามหกสอง ครับ เครืออัมอัมปรมนะเป็นเป็นชื่อของการทอชนิดหนึ่งนะที่เรียกว่าอัมปรม ลายบัวสวรรค์ เจ็ดพันหก สองเมตรสามพันแปดเออสองหลาสองหลาสามพันแปดสี่หลาเจ็ดพันหก ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกผืนในคลิปนี้ ทุกผืนนะครับทุกชุดบอกราคาจากหน้าป้าย จากหน้าป้ายจะซื้อเหมาเลยก็ได้ทั้งทั้งสามทั้งสามอ่า หนึ่งชุดกับอีกสองผืนก็ได้ครับแล้วก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหรือก็จะซื้อแค่สองเมตร ก็ลดเหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคุณคงไม่เอาหรอกครับทั้งสามผืนทีเดียวใส่ไม่ทันบอกกันก็เอาชุดเดียวก็ได้สี่หลา สี่หลาตัดชุดสวยครับเอาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้นะครับแต่ว่ามีมีตอนที่สองตอนที่สามอีกครับ เป็นผ้าไหมทอยกดอกลายเก่าแก่ทีเดียวที่เรียกว่าลายราชวัตรนะครับแล้วก็มัดหมี่เป็นลายตา ผมดูเหมือนกับตาไม้ นะครับที่อยู่ตามต้นไม้ตาปีวงปีของต้นไม้นั่นแหละครับที่เขาเรียกเรียกกัน ยกเชิงจะมีแค่สองเมตร นะครับมีแค่สองเมตรโดยประมาณ สามพันแปดร้อย สวยไหม ก็สีมันอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นที่สีที่ ถ้าให้ผมเรียกผมก็เรียกตามภาษาที่อยู่กับไหมมาก็เรียกสีเน่าๆก็คือหมายความว่ามันแยกโทนสีออกไปจากเหลืองเขียวแดงเหลืองเขียวแล้วก็อะไร นะครับมีอีกอันหนึ่งแม่สีสี่สีสามสีนั่นแหละครับที่แยกออกมาสีนี้สามารถจะเหลือบได้ถึงสามสีมีสีแดงอ่อนๆสีชมพูนะครับสีครามแล้วก็สีน้ำตาลไหม เหลือบได้แล้วเหลือบยังไงการตกกระทบของแสงเวลาคนมองเราเนี่ยครับคนละมุมกันเนี่ยยืนกันสามคนเนี่ยครับ จะมองไม่เหมือนกัน สีออกมาที่กระทบจะต่างกันกับสายตาที่เรารับ ในขณะเดียวกัน รูปที่ที่โชว์อยู่นี้สีนี้ ใช้ เครื่องมือสื่อสารของยี่ห้อหนึ่งของคุณลูกค้าก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งการให้แสงการมองให้ตรงกันการ เห็นสีนั้นแม่ของของสีนั้น เปลี่ยนแปลงกันแน่นอนครับแต่จะมากหรือน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสี ไม่เข้าใจหรือว่าดูแล้วไม่ถนัดตาติดต่อลุงชัยได้ครับว่าสีอะไรกันแน่ก็นี่แหละครับตามที่เห็นเนี่ยผมก็ดูแล้วเวลาผมถ่ายถ่ายรูปนะ ไม่กลัวไม่กลัวใครก็จะจดจะจำเอาไปทำกินไม่ไม่กลัว มองหน้ากล้องกับมองหน้าผ้าที่ถ่ายให้มันคือกันที่สุดให้มันใกล้เคียงกันที่สุดเท่านั้นแหละครับ ไม่ยากแล้วถามว่าไม่หวงหรือวิชาไม่หวงเลยครับเดี๋ยวก็ เวลาจากไปก็ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ก็ต้องทิ้งหมดแหละครับ ตอนนี้ก็สอนได้ก็บอกได้ก็บอกใครจำเอาไปทำกินได้เลยนะครับวิชาการถ่ายภาพถ่ายด้วยกล้องอะไรผมเปลี่ยน กล้อง นี่เปลี่ยนเปลี่ยนกล้องใหม่ของปีนี้นะครับตัวนี้แพงเป็นรุ่นล่าสุดเลยแท็บเล็ตตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุด นะครับแพงทีเดียวแพงที่สุดในชีวิต ก็ต้องซื้อเพราะว่าเอามาทำจะได้เห็นสีชัดๆเห็นไหมครับ ใส่แล้วมันเหมาะกับคุณไหมใส่แล้วมันสวยไหมแค่นั้นเอง นะครับไม่ได้เอามาเล่นอย่างคนอื่นเขา จบ เพื่อเพื่อทำคลิปเสร็จเรียบร้อยจบแล้วคุยกับคุณลูกค้าเสร็จแล้วก็จะไม่แตะต้องเกี่ยวกับคลิปเข้าไปดูข่าวดูอะไรก็ดูแค่นั้นแต่ไม่ออกความเห็นไม่คิดตามให้ปวดหัวดังนั้นถ้าคิด คิดแค่เรื่องผ้าก็คิดถึงลุงชัยคิดถึงผ้าไหมสุรินทร์นะครับลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทาง ไลน์ call สะดวกที่สุดถามว่าทำไมอ่ะก็คุยไปด้วยดูรูปไปด้วยไงครับถ้าเป็นโทรศัพท์มันส่งรูปก็ต้องส่งทางไลน์อยู่ดีครับ ถูกไหมครับแต่ไม่นิยมของผมไม่นิยมอ่าจะเป็นวิดีโอคอลก็ได้แต่บางทีมันก็ไม่สะดวกนะครับองค์ประกอบอะไรหลายอย่างถ้าถ้าเป็นวิดีโอเป็นไลน์คอลใช้โทรใช้ไลน์โทรอ่ะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็โทรทางไลน์อ่ะได้อย่างนั้นแหละครับได้ครับแล้ว มีผืนต่อไปนี่เป็นผืนที่สองของคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยไม่สวยครับ ผ้าไหมทอยกดอกเป็นลาย ลูกแก้วแล้วก็มัด มัดหมี่เป็นลายโคมขอนะครับโคมขอ มีหน้านางมีชายคุย ราคาหมายเลขสักครู่ครับ ราคาก็เป็นหมายเลขก่อน เจ สองสี่สองสอง ยกยกลูกแก้วมัดหมี่เป็นลายโคมขอนะครับ สามพันแปดร้อย พร้อมส่งหมายเลขนี้นะครับ เจ สองสี่สองสอง สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับแล้วแต่ ใครชอบใครไม่ชอบ มีหน้านาง ด้านนี้เหลือไว้ทำอะไรลุงชัยเอาไว้รับพับเข้ามาแล้วรับหน้านางนี่ทำให้หน้านางนั้นเด่นขึ้นใครที่ไม่รู้จักใช้ก็บอกกันก่อนใครที่รู้แล้วก็เฉยไว้แล้วถามว่าทำไมไม่ผูกให้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ผูกดีขนาดไหน มันก็ไม่เห็นลายก็เท่าที่ทำได้เท่าที่เห็นนะครับลายบางคนก็บอกขอดูหน่อยนี่ครับ เชิงบนเชิงล่างกลับหัวได้ไหมได้ครับมันไม่มีอะไรเป็นรูปบังคับรูปเนี่ยต้องบังคับเนี่ยครับรูปรูปบังคับกลับมายังไงก็คือเก่าเพราะว่าเขามัดหัวกับเชิงผ้าเหมือนกัน ถ้าพับถ้ามัดไม่เหมือนกัน อย่างผืนที่แล้ว ไม่เหมือนกัน ก็ จะกลับหัวไม่ได้กลับได้ ถ้าคนเขารู้เข้าไปดูที่เชิงเวลาคุณนุ่งมันจะกลอมอยู่ตรงระหว่างข้อเท้า ผ้ามันจะกลอมอยู่ เขาจะรู้เลยว่าคุณใส่ผ้ากลับ แต่ถ้ามันมีเป็นอย่างนี้เขาจะไม่รู้อะไรเลยเพราะมันมีตัวบังคับลายอยู่นี้เส้นบังคับลายเห็นไหมครับนี่เส้นบังคับลายสีขาวหนานี้ แล้วก็ดูสิครับสีเป็นสีตุ่นๆนะครับผมเรียกว่าสีเน่าเพราะว่า ไม่ได้ของเน่าแบบของเสียนะครับอันนี้เป็นการผสมสีเล่นสีก็คือเอาสีเก่าสีใหม่ผสมกันสีที่เหลือผสมกันออกมาให้มันออกเป็นโทน ม่วง อมน้ำเงิน อันนี้อันนี้พวกนี้อยู่ในจัดอยู่ในโทนน้ำเงินที่เป็นสีหลักสามมาแม่สีนั่นแหละครับ <coughs> อันนี้สีสีมันแผลงออกมานะครับสีมันแผลงออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ผมถือ ป้ายอยู่นี่นะครับป้ายอยู่นี่ฉะนั้นด้านเนี้ยเป็นด้านเชิงอลองกลับดูซิเหมือนกันไหม ดูนะครับดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เหมือนกันฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่า นุ่งผ้าผิดนอกจากยกเว้นอย่างเดียวดูนอกดูใน ในผ้าคือท้องผ้านี่คือท้องผ้า นะครับอ่า นี่นี่คือท้องผ้าแล้วถามว่าทำไมมันไม่เหมือนกันนะลุงชัยไม่เหมือนกันหรอกครับดูนะครับนี่ท้องผ้าอันนี้หน้าผ้าความเด่นมันจะต่างกันสีก็จะต่างกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า ลาย ลูกแก้วมันเด่นนั่นแหละครับเป็นด้านหน้า บางคนมาถามอย่าว่าแต่คุณลูกค้าเลย บางครั้งผมก็ลืมเหมือนกันเผลอเหมือนกันนะครับฉะนั้น คนเรา เขาว่า อะไรอ่ะเออสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พังแล้วตัวผมจะไม่เซซังไปบ้างครับคงจะผิดปกติแหละครับนะครับก็ เอามาคุยกันให้ฟัง พบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้มีสามผืนเอ่อหนึ่งชุดกับอีกสองผืน นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดหมดคลิปนี้นะครับ ถูกตาต้องใจกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือกดติดตามไว้ด้วย เพราะเวลาผมลงคลิปใหม่ส่งโพสต์ขึ้นไปมันจะได้ไปเตือนคุณ อาจจะรำคาญก็ปิดเสียงซะ หรือไม่ต้องกดติดตามก็ได้ แล้วแต่คุณสะดวกเอาที่คุณสบายใจนะครับ ผ้าที่นี่เป็นผ้าที่คัดเกรดคัดคุณภาพเป็นหัวผ้าระดับทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าผ้าทุกผืน ได้คัดกรองอย่างดีแล้ว ใครกรองให้ใครคัดให้ผมนี่แหละครับ ลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ